อยากได้กี่ม้านะอยากได้กี่ม้า โอ้400เลยเหรอ เดี๋ยวลุงเฮ้ยให้กูเข้าก่อนดิโอ้ เทอร์โบ F5 มี cam Super Four ไส้ปั๊ม Super Four หัวฉีด GTX นะฮะแล้วก็ remap จูนกล่องที่เรานะฮะ เสียงแม่งเล้าว่ะ ไม่แรงกว่าเครื่อง 3,000 อะไรวะ ไอ้เหี้ยไม่แรงเลยว่ะ ยังไม่ได้เท่าไอ้ฟิล์มเลย แต่ยางเขาใหญ่กว่าไอ้ฟิล์มไม่มาว่ะใช้แค่นี้แหละไม่มาแล้ว แต่อยู่บนถนนแรงเหรอ
แรงไหม
สวัสดีครับอยู่ของอ้วนจูนเนอร์นะครับตอนนี้อยู่กันบน dyno นะฮะตอนนี้ก็อยู่กับ D-Max เครื่อง 3,000 มีเทอร์โบ F5 มี cam Super Four ไส้ปั๊ม Super Four หัวฉีด GTX นะฮะแล้วก็ระบบน้ำมันพี่เขาทำมาเองแต่ว่ามาเปลี่ยนถัง A เป็นสูตรเรา เพราะว่าน้ำมันไม่พอแล้วก็มี remap จูนกล่องที่เรานะฮะเดี๋ยวพาไปดูกันนี่มาดูก่อน นี่ ดูแบบเดิมๆเลย เครื่องยนต์ 4JJ โรงงานนะไม่ได้แต่งนะไปเดี๋ยวจูนเลยจะได้จบไวๆ มาดูกันเลยกี่ม้า ด้วยความรวดเร็วนะฮะก็คันนี้ทำที่เราเกือบทั้งหมดแต่ไม่ทั้งหมดคันนี้เป็นกล่อง Ultraboost นะฮะแล้วก็ remap ไฟ stand remap ไฟ stand เนี่ยคือ ใน กล่องพ่วงเนี่ยผมจะจูนไว้คนละแบบกันเดี๋ยวผมจะเริ่มจากปิดกล่องก่อน อุ้ยเสียงแม่งเล้าว่ะ เจ๋งเสียงเล้าวะ
พอผมยิ้มเนี่ย
พร้อม พร้อมยังวัยรุ่น268 268นี่คือแบบยังไม่ได้จูนนะเดี๋ยวเรามาเริ่มจูนกันเลย พร้อมยัง268จะกลายเป็นเท่าไหร่มาดูกัน 317เองว่ะ รถมันไม่ค่อยแรงเลยว่ะ บูเท่าไหร่วะเมื่อกี้ดูไม่ทัน
ไม่ได้ดูเหมือนกัน
ท่อมันสั้นว่ะ เจ๋งกระป๋องใส่ลมอยู่ปะ กระป๋องอ่ะ
เสียบอยู่
ดึงออกเลยบอกก่อนนะพังไม่ได้กลับบ้านนะเจ้าของ
เอ้า
เป็นไรอ่ะ
ลง ไม่ทัน
ไม่มาว่ะวันนั้นรถเองขึ้นอยู่นี่เท่าไหร่
350
350เลยเหรอ แล้วบูทเบิร์ด
ไม่รู้ว่าพี่ใช้อะไรวันนั้นไอ้ตังบอกว่าได้350
เจ๋ง
ไฮบูทอ่ะ
เจ๋งดึงปลั๊กแอร์โฟออกใส่ของเดิมนี่ มันมีปรับโหมดอยู่อะ
เออมันเป็นสายบัวไม่มีสายหลอกนะ ไม่มีสายหลอก
ไม่มีสายหลอกเนาะ
ไม่มันมีปรับโหมดนะเนี่ย ไม่มีเหรอ
อ๋อแป๊บนึง
แรงดันน้ำมันขึ้นเท่าไหร่ดูให้หน่อยดิหน้าจอ regulate อะ
20 20
ไม่แรงกว่าเครื่อง 3,000 อะไรวะ ไอ้เหี้ยไม่แรงเลยวะ
300 กว่าม้าเอง
ยังไม่ได้เท่าไอ้ฟิล์มเลย
เออ
ไหนปั๊มโมอยู่ไหนไม่แรง รถฟิล์มแรงกว่า
อืมมันไม่มีระบบน้ำมันอยู่แล้วนะ
ก็แต่ยางเขาใหญ่กว่าไอ้ฟิล์ม
ถือสองเส้น
มึงไม่ตัดอีกอันหนึ่งวะไอ้ห่า ไกลไกล ตัดเลยนะ ไม่มา น่าจะอั้นโบไอ้เจ๋ง
เจ๋ง
ตอนไปลองมันแรงปะ
ตอนไปลองก็แรงนะ
แรงแค่ไหน
ก็แรงขับสนุกเลยอ่ะ
ทำไมมันมามันแค่นี้วะ ปกติมันมากกว่านี้นะ
นะ
ปกติมันมากกว่านี้เยอะเลยนะ มันน้อยมากเลย ได้แค่นี้แหละไม่มาแล้ว แต่อยู่บนถนนแรงเหรอ
นะ
อยู่บนถนนแรงเหรอ
เออ
พอสั้นแล้วมันมาไวมากเลย
โบมันเล็กไปไปบอกเขาลงเลย ไม่ถึง พี่ใหญ่ ผมอยากรู้ ตอน calibrate อันนี้มัน ratio อะไรประมาณไหนอะพี่ มันมีผลกับล้อใหญ่ไหม ที่มันคำนวณม้าออกมาเพราะว่าคันที่แล้ว step เนี้ยเครื่องเล็กกว่านี้มันไอ้นี่กว่านี้ดิ
อะไร ไม่ถึงอะไร
หมายถึงว่าขนาดล้อมีผล
ไม่เกี่ยว
ตอนที่เรา cal ไหม
ไม่เกี่ยวแรงม้าต่อให้
ค่า ratio มันต่างกันอย่างเงี้ย
cal ไม่ถูกมันก็แรงม้าเท่าเดิม
แรงม้าเท่าเดิมแต่แค่ย่านมันเปลี่ยนไปถูกป่ะ
ใช่
โอเค
แต่ย่าน RPM มันจะเปลี่ยนไป
เท่ากับว่า โบเล็กไปโครงหลังเล็กไป ให้พี่เขามาดูหน่อยมาดูนี่น้อยกว่ารถน้องอีก รถเองทะเบียนอะไรวะฟิล์ม
3829
พี่ใหญ่ผมขอเปิดเทียบกับรถน้องหน่อยนะ337เต็มที่แล้วพี่ ถ้าปิดกล่องตอนนี้อยู่ที่268เนี่ยปิดกล่องกับเปิดกล่องต่างกันประมาณนี้ แต่กราฟยังไม่สวยเท่าที่ควรเลย เฮ้ยนี่มัน313เดี๋ยว อันนี้เนี่ย อันนี้ปิดกับเปิด รัน6รถเองทะเบียนอะไรนะ
3829
วันนั้นรันที่เท่าไหร่
รันนั่นแหละเรารันแค่สองรันเลย
อ๋อรันที่ 2เห็นปะของพี่มันเต็มเร็วไปหมายความว่า รถน้องอ่ะ350ม้านั้นเครื่องแค่2,500เองนะแต่หมายความว่า กว่ามันจะเต็มเนี่ย นี่มันมาเต็มช่วง3,500ของพี่นี่แม่งเต็มตั้งแต่ แถวแถวเกือบช่วง3,000แล้วมันไวไป คือ ถ้าพี่อยากได้ม้ากว่านี้พี่ต้องเปลี่ยนโครงหลังให้มัน ให้มันใหญ่กว่านี้เพราะโครงหลังใหญ่เนี่ยมันจะย้ายย่านมาแล้ว ท้ายมันจะเปิดกว่านี้เหมือนอารมณ์เครื่อง2,500เปิดอะแต่เงี้ยถ้าเทียบกัน2คันเนี่ยพี่กดพี่ก็มาแล้วของมันยังไม่มาเลยเห็นปะ ของพี่เนี่ยมาเลย แต่ของมันยังไม่มามันก็จะมีข้อดีข้อเสียแต่ว่าอันนี้จะขับสนุกกว่าคือถ้าขับอะไม่ดูแรงม้าจะรู้สึกว่ามันไวมันจี๊ดอะไรแบบเนี้ย แต่ถ้ามาเทียบกับของน้องเนี่ยมันลึกกว่าแต่ช่วงต้นจะต้องแย่ไปเลยนะช่วงต้นจะต้องหายไปเลยสมมติเปรียบเทียบกันที่ 3,000 รอบอะเพราะถ้าเราขับใช้งานจริงเราใช้ไม่เกิน 3,000 รอบอยู่แล้ว เทียบกัน 3,000 รอบเนี่ยของน้องเนี่ยมีอยู่แค่200ม้า เฮ้ย 3,000 รอบอ่ะถูกแล้ว200ส่วน 3,000 รอบของพี่เนี่ยของพี่ไป300แล้วซึ่งเนี่ยต่างกัน100ม้าแล้วช่วงเดียวกันนะ นั่นแหละ แต่พอมาถึงช่วงเนี้ย เนี่ยมันมากกว่าพี่แล้ว แต่ว่าก็มากกว่ากันไม่ได้เยอะมาก อันนี้ก็อยู่ประมาณ340 330แต่ของน้องมันอยู่ประมาณ350ไงตรงนี้ต่างกัน20ม้าที่เราเสียเปรียบแต่ถ้าคนที่ดูกราฟไม่เป็นเนี่ยไปดูว่าโอ้ย35กินแน่นอนขับดีกว่าก็ดูไม่ได้มันต้องดูทั้งหมดแบบนี้เลยอะไรแบบเนี้ย นั่นแหละแต่ ถ้าสมมุติอยากได้ท้ายลึก หนักๆแบบ โหดๆเลยก็ เปลี่ยนโครงหลังใหม่เปลี่ยนโครงหลังใหม่มันก็ย้ายย่านแล้วก็มาแล้วแล้วถ้าเล่นใบใหญ่ขึ้นไปอีกก็ยิ่งมา ไปเรื่อยๆเลยอันนี้แล้วแต่พี่ละ อันนี้ลองจูนละเค้นละเพราะดูดิของน้องเนี่ยแค่3อันมันจบแล้วอะ ของพี่นี่ไป 6-7 รันแล้วมันไม่มาแล้วถ้าไปต่อมันเค้นรถแล้ว ก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ไอ้นี่ละก็เลยพอแค่นี้ก่อนดีกว่า แต่ขับสนุกเพราะเจ๋งไปลองแล้วแต่ว่าท้องพี่มากกว่านะ ท้องพี่มากกว่าแต่ว่าช่วงนี้ก็น้อยกว่าเขาอยู่ดี เพราะว่าเทอร์โบสำคัญมากเลยเพราะว่าผมเคยลอง test ง่ายๆ 1.9 ทำเหมือนกันเป๊ะเลยโบแค่คนละตัว แรงม้าต่างกันแต่ขับสนุกก็ต่างกันด้วย อะไรนะ
ท้ายกลับ
ท้ายมันหายไงลงมาแล้วไงเพราะว่าโครงหลังน้องมัน สำหรับเครื่อง 2,500 ของมันใหญ่ไปแต่ของพี่เครื่อง 3,000 ตอนนี้โครงหลังเบอร์เดียวกันอยู่ใน 2,500 เนี่ยมันใหญ่แต่พออยู่ใน 3,000 น่ะมันเล็กเพราะกำลังเครื่องมันเยอะ ถ้าพี่ใส่เนี่ยต้องใส่เบอร์ 15 หรือ 16 เปลี่ยนแค่โครงหลังรถก็วิ่งต่างแล้วแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าช่วงที่ขับใช้งานจะไม่สนุกแบบนี้นะ ก็คือมันก็จะเป็นอีก feel นึงอ่ะ แต่ถ้าจะเอาไปซิ่งก็เอาไปแข่งก็เหมาะ พวกรถแข่งที่เขาวิ่งกันในสนามเขาขับธรรมดา จะต้นแบบออกยากๆทำไมควันเขาถึงท่วมเพราะว่าตอนที่ออกเต็มๆเนี่ย boost มันยังไม่มาแบบนี้ไง ตามนี้ก่อนแล้วกันพี่
ไปพี่เดี๋ยวออกไปนี้เลย
เมื่อกี้เท่าไหร่นะกี่ไม้
300 กว่า337ของผมมัน350ก็จริงแต่ว่าช่วงการใช้งานมันไม่เหมือนกัน ลองเหยียบดูได้เลย แรงไหมมันดึงดีนะ
โอ้ ปิดก่อนปิดก่อน
อันนี้โหมด2ผมลืมเปลี่ยนโหมด1ไว้ก่อน โหมด 2แรงใช่
โอ้ ปิดไกลกว่ารอบนั้นเลย
ล้อมันเหลือ แต่ว่ามันจี๊ดนะผมบอกก่อนถ้าแบบเนี้ย แต่ถ้าเป็นอย่างของผมนะพี่มันกระแทกแบบนี้ไม่ได้ มันต้องลินไปเรื่อยๆของผมอ่ะ คนละ feel เลย
ใช่ มา feel นี่ดีกว่ารอบที่แล้วเยอะ
พี่ข้างหน้ากับรถพี่ขวามือ
ครับ
รถถ้ามันขับง่ายนะลองสั้นๆรู้เลย โหมด1สับไวไปเนี่ย <laughs> แต่ว่าดึงนะหน้าเผยไปเลยอ่ะ
โอ้ ดีกว่าเดิมเยอะ
ใช่ คนหลังว่าไงพี่แรงไหม
โคตรแรงอ่ะ
<laughs> มันเป็นช่วงที่ว่าเราใช้งานง่ายขับง่ายมันแรงไว เนี่ยเราลองแค่นี้แต่เรารู้แล้วว่ามันแรง ถ้ามันตอนท้ายแรงเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดพี่อยากได้ย่านแบบผมพี่ก็ต้องเปลี่ยนโครงหลังเหมือนที่พี่ว่าแนะนำไปได้ครับ แต่ลองใช้แบบนี้ก่อนผมว่าสนุก มันขับสนุกกว่ามันขับมันนะแบบนี้ผมว่า
มันเลยแหละ ดีกว่าที่มาก่อนๆด้วย
ของเก่าอ่ะมันเหมือนจะมันไม่มา
ใช่ไม่มาเลย
อาจจะมาก็ไม่มาใช่แต่อย่างงี้ปุ๊บมันโหเหมือนรถพี่กระโดดอะเมื่อกี้
ท้ายไม่มาเลย
นี่ขนาดพี่สับเกียร์เร็วไปนะ ยังไม่ชินไงใช่ไหม
ไม่กล้า
<laughs> ไม่กล้าด้วย นี่พี่มาจากที่ไหนเนี่ย
ใส่แก้ว
โอ้
รอบแรกแก้แมปเฉยๆมารอบสองก็ใส่กล่องมั้งกล่องแล้วก็เทอร์โบ
แก้แม้ไปเฉย ใช่ใส่กล่องเทอร์โบรอบ3แคมหัวัฉีดแล้วก็ถังเอใบหนึ่ง
แคมห วฉีด
แต่วิ่งคนละแบบกันเลยนะ3 รอบเนี่ย
ดีกว่าเดิมเยอะรอบที่สาม ขับมันเลย feel นี้
อุ้ยมันแน่นอน เสียงท่อพี่มันลั่นด้วยเลยยังโหดอะเสียงท่อ
มันอยู่ตรงใต้คนขับเนี่ย
โอ้ว่าแล้ว พี่ดึงเบรกมือไว้เหรอ
เออว่า โอ้อันนี้แค่กล่องอันนี้ใช่ไหม
ใช่แค่กล่องเดียวยังไม่ปรับโหมด
ยังไม่อันนี้
แรงไหม
โอ้โหมดหนึ่งก็แรงแล้วนะ
เมื่อกี้โหมดหนึ่งอะขาออกมา
เออ
รถมันโดดอะ ผมว่าแรง
เมื่อกี้ออกมาโหมดหนึ่งตรงนี้โหมดสอง
ไอ้ตรงเนี้ยโหมดสองแต่ที่เรายูเทิร์นปุ๊บเราโหมดหนึ่ง ไม่ได้ใช้แล้วมั้งโหมดสองอะ
<laughs>
โคตรแรงเลย
ยังไม่ได้เปิดกล่องพ่วงอะเอ้ยกล่องแมปนะ
โอ้แต่แค่นี้ก็แรงแล้ว
โดดเลย
ใช่
แต่ก่อนไม่อย่างนี้นะสับไม่อย่างนี้แหละไม่มีเอ็กไม่มีอะไร
ถ้าสับประมาณ 4,000 4,200 4,000 รถจะเดินแบบต่อเลยแต่นี้พี่ยังไม่ชินไงตื่นเต้นไปหน่อย
ดีกว่าเดิมเยอะเลย
โอ้โหผิดกัน
<laughs> ปิดกันเลย
ตอนมาได้ลองให้เขาเหยียบป่ะพี่
ติดบูทช้า
โอ้
อันนี้มาพูดมา
อันนี้อ่ะ
อันนี้
พูดเลย
แตะมาแตะมา
เหมือนกระโดดอ่ะ
หน้ามันดูแบบ
หน้ามันเหมือนเพเยอะไปเลย แต่มันขับสนุกกว่านะควันจะมีแค่ช่วงหัวช่วงท้ายไม่มีเลยเมื่อกี้เนี่ยตั้งแต่ทำไปเคยไปเล่นกับใครบ้างยังเนี่ยพี่
เยอะอยู่
โอ้โหแสดงว่าเหนียวเนี่ยพี่มาทำไปนานแล้วนะใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดพี่มานานอยู่นะ
นานแล้วเกือบปีกว่าแล้วมั้ง
ใช่ ก็ทำโนโวไปแล้วพี่ก็หายไปเลยอ่ะ
ไม่มีเวลามา
<laughs>
จะมาแต่ไม่ได้มา
ผมจำได้พี่บอกผมว่าเดี๋ยวอีก3 เดือนมา3 เดือนแล้วพี่ยังไม่มาเลย
ไปมา ท้ายมัน drop ไงตอนเนี้ย
จะปีแล้วเนี่ย อืม
ท้ายมันหายควันเยอะตอนเนี้ย ก็เลยมา
นี่ไม่เยอะแล้ว อันนี้ไม่ต้อง ตามหาอะไรเลยมาครบเลยเสียงรถยังโหดเลยผมก็ชอบเสียงรถพี่เลย
ใส่แคมไปลั่นกว่าเดิมเลยนะ
ใช่เสียงมันโหดเด้อ
ตอนแรกมาไม่อย่างนี้นะ
แต่มันขับง่าย ออกตัวเหมือนอารมณ์ปล่อยคลัตช์อย่างเดียวได้เลยอะ กี้เราลองไป3 เกียร์เองไม่กวาดแล้วอ่ะ อันนี้ พี่วิ่งกลับสระแก้วเลยเหรอพี่
ใช่ครับ
โอ้ก็ระยะทางยาวๆเลย ซัดกลับไหมเนี่ยหรือว่าเจอพวกถึงค่อยเล่น
<laughs> ไปเรื่อยๆสี่
โอ้มากี่คนเนี่ย
มาสี่ครับ
คน
โอ้ย โอ้โหหนักก็ตีไป200-300 โลได้เลยนะ
โอ้ไอ้นั่นคนเดียวก็100 กว่าแล้ว
<laughs> รวมพวกพี่ด้วยก็โอ้200-300อ่ะ รถกระโดดขนาดนี้เขาน่าจะเหวออยู่อะ
จะขึ้นทีไรไม่ได้ขึ้นเนี่ยพี่วันบอกขึ้นไม่ได้ รถไม่สมบูรณ์ มารอบนี้สมบูรณ์แล้ว
ใช่ วิ่งดีเลยอ่ะ เดี๋ยวจอดเทียบอย่างนี้อะไรพี่ ไปลงไปหาพี่ว่ากันก่อนดีกว่าพี่ยังกระโดดเลยโดดเป็นกบเลยเมื่อกี้
โอ้โห สุดยอดอะ
พี่เขาเหว
เป็นไง
อดิ
บนถนนมันได้นะแต่แค่แรงม้าตัวเลขเรายังไม่
มันแรง
ได้ที่เราอยากได้แต่บนถนนขับดีกว่าตอนมาไหม
ได้เลย โดดเลย
ฮะ
โดดเลย
ต่างจากตอนมาเยอะไหม
โอ้เยอะ
เยอะเลยเหรอโหถ้างั้นพี่เปลี่ยนโบถ้าพี่บอกว่าช่วงต้นมันดีเกินไปอ่ะเราย้ายต้นไปกลางท้ายแม่งก็มันกว่านี้แล้ว
วันนี้
ดีกว่า
โอ้
กี่เท่าเอาให้กี่เท่ากี่เท่า
ก็พี่เขาสับ2จะสับ3รถมันโดดเขาปล่อยมือเลย
เหรอแสดงว่าเหวอเลยมัน
ไม่เอาเลย มันต้องกำแน่นๆรถพี่อ่ะ
ไม่แต่ต้นผมว่า ต้นมันจัดไปแต่ว่าถ้าพูดถึงการใช้งานประหยัดน้ำมันขับดีต้องแบบนี้แต่ถ้าพี่บอกว่า กูอยากได้แรงม้าเอาท้ายเอาไปเล่นกับพวกยาวๆก็ต้องอีกแบบนึงนะ แต่ว่าถ้าจะเอาทั้งสองอย่างอาจจะต้องเป็นแปรผันให้มันแบบให้ต้นได้แบบอาจจะแย่กว่านี้หน่อยแต่กลางท้ายดีกว่านี้อะไรแบบนี้ ลองดูก่อนแล้วเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวผมจูนคันนี้ก่อนพี่ โอเคสำหรับคันนู้นจบไปแล้วเดี๋ยวเรามาคันนี้ต่อเดี๋ยวเริ่มคลิปใหม่ฝากติดตามด้วยคันเมื่อกี้ ก็ตามที่อธิบายไปนะครับเดี๋ยวคันนี้เป็นรีโวเดี๋ยวมาดูกัน